ส่วนประกอบของคลื่น เวลาเราดูคลื่นเนี่ยเวลาเราจะสื่อสารถึงคลื่นเราต้องสร้างสัญลักษณ์ถึงมันก่อน ปกติเราจะใช้สัญลักษณ์อะไรครับ sine wave นะครับจริงๆเนี่ยหนูเรียนคลื่นระดับสูงกว่านี้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์แทนคลื่น ที่นิยมใช้ถึงสามแบบตอนนี้เอาไปแค่ อะไรครับเอาไปแค่แบบเดียวก่อน นะครับหรืออยากรู้ทั้งสามแบบ เด็กวัยนี้เป็นเด็กวัยเด็กอยากรู้งั้นเอาไปสามแบบก็ได้แต่ให้พูดส่วนประกอบของคลื่นก่อน เวลาพูดถึงคลื่นเรามักจินตนาการถึงคลื่นโดยใช้สัญลักษณ์ sine โอ้ ฟับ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  อ่ะ หนูไม่อยากไปสนใจตรงนี้แล้วกันนะ ไม่ต้องสนใจตรงนี้นะโอเค โอเคเอาปุ๊บปุ๊บเอา เราจะใช้ sine wave เป็นตัวหลักที่สื่อถึงคลื่นกันคลื่นเกิดขึ้นมาแล้วมันอยู่นิ่งไหมคะ ไม่อยู่นิ่งมันเคลื่อนที่ ถึงแม้อนาคตหนูจะไปเจอคำว่าคลื่นนิ่งก็ตามคำว่าคลื่นนิ่งนั้นไม่ใช่คลื่นอยู่นิ่งนะครับคลื่นยังเคลื่อนที่อยู่แต่ภาพปรากฏต่อหนูนั้นมันเหมือนเห็นมันนิ่งๆแต่มันไม่นิ่งนะครับ งั้นหนูให้เข้าใจไว้ว่าถ้าเกิดคลื่นขึ้นมาเมื่อไหร่คลื่นมันจะอยู่นิ่งกับที่ได้ไหมไม่ได้มันต้องเคลื่อนที่งั้นครูก้องให้ความเร็วของคลื่น แสดงถึงทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นถ้าครูก้องเขียนความเร็วของคลื่นไปทางนี้คือทิศเคลื่อนที่ไปทางขวาเป็นเส้นตรงอาจารย์แล้วที่มันพุ่งเราคุยกันแล้วว่าไม่ใช่การเคลื่อนที่ของคลื่นแต่เป็นการสั่นของอนุภาคตัวกลาง โอเคนะครับ งั้นคลื่นนี้เคลื่อนที่ไปทางขวา แบบเส้นตรงโอเคนะครับ ต่อไปครับรู้จักส่วนประกอบตัวที่หนึ่งแล้วคือความเร็วของคลื่นส่วนประกอบที่สองครับคือ ระยะจากยอด อย่างเงี้ยเราเรียกว่าสันคลื่นหรือยอดคลื่นก็ได้แล้วแต่อีเรียก สันคลื่นก็ได้ ยอดคลื่นก็ได้ที่โรงเรียนเรียนคลื่นหรือยังคะเนี่ย เอ้าเรียนแล้วใช่ไหม เรียนแล้วนะเอองั้นก็พูดเร็วได้ โอได้ใช่ไหมโอเค นี่เรียกว่าสันคลื่นหรือยอดคลื่นนะครับระยะจากยอดคลื่นหนึ่งถึงยอดคลื่นหนึ่งเรียกว่า <laughs> ระยะจากยอดคลื่นหนึ่งถึงยอดคลื่นถัดไปเรียกว่าอะไรครับ แลมดาความยาวคลื่น เรียกว่าความยาวคลื่น หรือถ้าไม่วัดจากยอดคลื่นหนึ่งถึงยอดคลื่นถัดไปวัดจาก ส่วนนี้ถึงส่วนนี้ถัดไปก็ได้ไอ้ส่วนนี้เรียกว่าท้องคลื่น วัดจากท้องคลื่นหนึ่งถึงท้องคลื่นถัดไปก็ได้ครับก็เรียกว่า แลมดา โอเคนะครับอาจารย์วัดตรงอื่นได้ไหมได้ถ้าหนูอีวัด ครูก้องใส่แนวอ้างอิงเข้าไปหน่อย หนูอาจจะวัดจาก ตรงไหน วัดจากหัวคลื่นถึง ท้ายคลื่นก็ได้อย่างนี้ก็ แลมดา แต่รู้ไหมเขาชอบวัดจาก แบบไหนครับยอดคลื่นถึงยอดคลื่นถัดไปหรือท้องคลื่นถึงท้องคลื่นถัดไป จินตนาการสมมุติหนูศึกษาคลื่นน้ำหนูจะสังเกตเห็นยอดคลื่นได้ง่ายเห็นท้องคลื่นได้ง่ายมันจะมีอุปกรณ์ทดลองครับเรียกว่าถาดคลื่นมันทำให้หนูสังเกตเห็นยอดคลื่นได้เห็นท้องคลื่นได้แต่หนูจะเห็นตรงกลางคลื่นนี้ค่อนข้างลำบากมันสังเกตลำบากเพราะฉะนั้นเขาไม่วัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้กันโอเคนะครับแต่วัดได้ไหมวัดได้ทำไมครับก็มันไม่ผิดก็วัดได้ งั้นแลมด้าคืออะไรครับ ความยาวคลื่น ทันไหม ทันนะโอเคตัวต่อไปคืออะไรครับ ตัว F ความถี่ของคลื่น ความถี่ของคลื่นมาดูครับมันคืออะไร ความถี่ของคลื่นคือ จำนวนลูกคลื่น ที่อะไรครับที่เคลื่อนที่ได้ ในอะไรครับในหนึ่งหน่วยเวลาเอาหน่วยเวลาเป็น เอส ไอ แล้วกันในหนึ่งวินาที ยกตัวอย่างเช่นถ้าอธิบายจากกราฟจากรูปหนูจะได้ดูง่ายขึ้น เส้นเส้นกลางนี้ไม่เกี่ยวข้องกับตัวคลื่นนะครับแต่เป็นเส้นนำสายตาเส้นนำการเขียนคลื่นให้มันได้ง่ายๆคลื่นเคลื่อนที่มา เคลื่อนที่ถึงตรงนี้ แล้วหนูเริ่มสังเกต ที่จุดเริ่มสังเกตที่ตำแหน่งที่หนึ่ง นะครับแล้วคลื่นมันก็เคลื่อนที่ของมันไป จนถึงตรงนี้ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ ใช้เวลาไป ศูนย์จุดสอง วินาที อยากรู้ว่าคลื่นนี้มีความถี่เท่าไหร่ครับ จากตำแหน่งที่หนึ่งไปตำแหน่งที่สอง คลื่นใช้เวลาในการเคลื่อนที่จากหนึ่งมาสองคลื่นเคลื่อนที่แบบไหนเคลื่อนที่แบบเส้นตรงอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เคลื่อนที่จากตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งสองวัด จับเวลาใช้เวลาไป ศูนย์จุดสอง วินาทีนับหน่อยครับคลื่นเคลื่อนที่ได้กี่ลูกครับ หนึ่งลูกถูกไหมครับ ครึ่งบนครึ่งล่างเรียกหนึ่งลูกอันนี้ก็สองลูกอันนี้ก็สามลูก สี่ลูกแล้วก็ ห้าลูก คลื่นเคลื่อนที่ไปได้ห้าลูกใน ศูนย์จุดสอง วินาทีมันเท่ากับกี่ลูกต่อวินาทีครับ หนูก็เอาอะไรมาหารครับ ห้าลูกต่ออะไรครับต่อ ศูนย์จุดสอง วินาทีก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าลูก ต่อหนึ่งวินาทีถูกไหมครับ ก็คือถ้าหนูหารก็คือมันได้ต่อหนึ่งนั่นเองถูกไหมครับการที่หนูหารเสร็จมันก็คือออกมาต่อหนึ่ง งั้นคลื่นนี้มีความถี่เท่าไหร่ครับความถี่เท่ากับยี่สิบห้า เฮิรตซ์ ได้ไหม ได้ไหม งงไหมครับ งงไหมครับพี่น้อง ไม่งงนะ ตรงนี้งงไหมครับเนี่ยก็มันเคลื่อนที่ไปได้ห้าลูกในเวลา ศูนย์จุดสอง วินาทีงั้นเคลื่อนที่ได้กี่ลูกในหนึ่งวินาทีก็เอา ศูนย์จุดสอง ไปหารห้ามันก็จะได้ต่อหนึ่งออกมาเองนะครับ งั้นสรุปครับ สรุปสรุป มีขบวนคลื่นอยู่ ส่วนประกอบคลื่นมีอะไรบ้างครับ มีความเร็วของคลื่น มีอะไรครับมีความยาวคลื่นหน่วยความยาวคลื่นหน่วย เอส ไอ คืออะไรครับ เมตรมีอะไรอีกครับขบวนคลื่นนี้มีอะไรมีความถี่ F หน่วย เอส ไอ ของความถี่คืออะไรครับ เฮิรตซ์ แล้วหน่วย เอส ไอ ของความเร็วคืออะไรครับเมตรต่อวินาทีสมการคลื่นพื้นฐานที่สุดคือ ความเร็วของคลื่นขบวนนั้นจะเท่ากับความถี่ของขบวนนั้นคูณแลมดาของคลื่นขบวนนั้น นี่คือสมการพื้นฐานที่ต้องจำให้ได้เพราะใช้บ่อยเหลือเกิน โอเคไหมครับ ความเร็วของคลื่นเท่ากับความถี่ของคลื่นคูณอะไรครับคูณแลมดา และ ย้อนกลับไปครับถ้าเราแยกพวกคลื่นเป็นพวกพวกใหญ่ๆเราแยกพวกคลื่นได้สองพวกคือพวกคลื่นอะไรครับคลื่น กล ถูกไหมครับ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เขียนใหม่เขียนใหม่ ถ้าเรามีคลื่นอยู่ เราแยกพวกคลื่นเป็นสองพวกใหญ่ๆคือพวกคลื่น กลคลื่นกลคืออะไรนะครับจำได้ไหม คลื่นที่เคลื่อนที่ได้ต้องมีอะไรครับตัวกลางกับอีกแบบหนึ่งคือคลื่นอะไรครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นเป็นยังไงครับมันเคลื่อนที่ได้โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางมีตัวกลางมันก็เคลื่อนที่ได้ไม่มีตัวกลางมันก็เคลื่อนที่ได้ เอาครูก้องก็จินตนาการถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยใช้อะไรอีกครับ sine wave อีก งั้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีองค์ประกอบอะไรบ้างครับก็มีความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โอเคนะครับมีอะไรอีกครับมีความถี่แล้วก็มีความยาวคลื่น เราเคยคุยในส่วนของคลื่นมาแล้วใช่ไหมครับว่า ไม่ว่าอันนี้คือพูดรวมนะไม่ว่าคลื่นใดก็ตามนะคลื่นกลหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะรวมเหมารวมหมด คลื่นนั้น ความเร็วของมันเป็นยังไงครับถ้าอยู่ในตัวกลางที่ต่างกันความเร็วก็ต่างกัน ถูกไหมครับ ถ้ามันเคลื่อนที่ในตัวกลางที่แตกต่างกันมันก็มีความเร็วต่างกันซึ่งเป็นผลทำให้เกิดอะไรเกิดขึ้นมาครับปรากฏการณ์ที่ชื่อว่าปรากฏการณ์การหักเห นั่นคือคลื่นนั้นถ้าเคลื่อนที่ในตัวกลางต่างกัน ต่างกัน อ๋อขอลายมือสวยๆใช่ไหมครับได้ต่างกัน ความเร็วก็จะเป็นไงครับ ความเร็วก็ต่างกัน ซึ่งเป็นผลทำให้เกิดการหักเหถูกไหมครับเอาล่ะงั้นย้อนกลับมา เช่นเดียวกันครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นเวลามันเคลื่อนที่ในตัวกลางที่ต่างกันมันก็มีความเร็วต่างกันเช่นเดียวกัน โอเคไหมครับเอา ถ้าครูก้องมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเคลื่อนที่ในสุญญากาศตัวกลางเป็นสุญญากาศ คือหาไม่อะไรเลยนะครับ ความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ประมาณสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาที เราไม่ใช้ตัว C แทนความเร็ว ที่มักเรียกว่าความเร็วแสง โอเคไหมครับ และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี่แหละจะขึ้นด้วยความจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว C เนี่ยเป็นความเร็วที่มากที่สุดที่มันเคลื่อนที่ได้แล้ว แต่เมื่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของเรา มาเคลื่อนที่ในตัวกลางที่ ไม่ใช่สุญญากาศมีตัวกลางอื่นๆเอาง่ายๆเป็นอากาศแล้วกัน เพราะเราจะเจอตัวกลางที่เป็นอากาศบ่อยที่สุดถูกไหมครับ เราจะเจอคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในชีวิตประจำวันประจำวันประจำวันเราเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่เป็นอากาศเอาละ เอาต่อต่อ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้ใจเย็นๆครูก้องไม่ทันก็เลยไปหน่อยก็ได้ไม่ได้ครูก้องดูนุ่นน้องไม่ทันเออนะเลทนิดนึง เอาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้ถ้าเคลื่อนที่ในอากาศความเร็วของมันครูก้องจะเขียนเป็น V ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าห้อยอากาศโอเคนะครับมันจะน้อยกว่าอะไรครับน้อยกว่า C เพราะ C นี่คือความเร็วของอะไรครับ ความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ในสุญญากาศมากที่สุดแล้ว แต่ถ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นเคลื่อนที่ในไหนครับในตัวกลางอื่นเช่นอากาศความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในอากาศนั้นก็จะน้อยกว่า C แต่ถ้าตัวกลางเป็นอากาศ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแต่ถ้าตัวกลางเป็นอากาศ มันน้อยกว่าไม่มาก ไม่มาก งั้นเราจะประมาณว่าความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในอากาศจะประมาณ C ด้วย เวลาใช้งานจะได้ใช้งานง่ายๆเพราะตัวกลางที่เราเจอบ่อยที่สุดคืออากาศงั้นหลังจากนี้ความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในอากาศกับความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในสุญญากาศใช้ตัวเดียวกันมันไม่ได้เท่ากันนะแต่มันเอามาประมาณให้เท่ากันได้เพื่อความสะดวกในการคำนวณโอเคไหมครับ โอเคนะ โอเคนะ งั้นประมาณเท่าไหร่ครับสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีเลย ได้ไหมจ๊ะแต่ถ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของเราเคลื่อนที่มา เคลื่อนที่มาแต่เคลื่อนที่ในตัวกลางอื่นเช่นน้ำ หนูก็ต้องไปดูคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นด้วยความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในน้ำล่ะ ซึ่งมันจะต่างค่อนข้างมากกับความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในสุญญากาศงั้นความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในน้ำเราจะไม่ใช้ C แล้วล่ะ ได้ไหม ได้นะ ตรงนี้ตกลงกันก่อนนะครับ ตกลงนะเอาเมื่อหน้านี้โอเคแล้วเอาเชลเลคเชอร์ก่อนก็ได้ครับ มาบีบลงนิดหนึ่งมาบีบขอบเขตในการสนใจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านิดหนึ่งเราดูคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เราดูคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเคลื่อนที่อยู่แล้วบีบให้มันเคลื่อนที่ในอะไรครับในอากาศโอเคไหมครับมันก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วอะไรครับ C โอเคนะครับ ได้นะซึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาที คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้มีความ ที เอฟ แล้วก็มีความยาวแลมดา งั้นสมการพื้นฐานของหนู C เท่ากับเท่าไหร่ครับความถี่คูณแลมดาถูกไหมครับเพราะความเร็วของคลื่นย้อนกลับไปเรื่องคลื่นพื้นฐานเลยความเร็วของคลื่นเท่ากับความถี่คูณแลมดา งั้นบอกครูก้องหน่อยได้ไหมครับความถี่เท่ากับเท่าไหร่ครับ C ส่วนแลมดา อธิบายภาษาชาวบ้านให้ครูก้องหน่อยครับตรงนี้ แลมดามาก ความถี่ ต่ำถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าแลมดาน้อย ความถี่สูงมันไปคนละด้านกันถูกไหมครับมันเปลี่ยนแปลงคนละด้านกัน ต่อนะทีนี้นิดนึง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มันเคลื่อนที่อยู่นั้น คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะมีพลังงานของมัน E พลังงาน ให้หนูเข้าใจในส่วนของพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าว่ามันแปรผันไปตามความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไม่ต้องเอาสมการเอาเอาสมการก็ได้ E เท่ากับค่าคงที่ของพลังคูณความถี่ของคลื่น นะครับตรงนี้อธิบายเป็นภาษาชาวบ้านหน่อยได้ไหม ความถี่มากเป็นไงครับ ความถี่สูงเป็นไงครับ ความถี่สูงพลังงานของคลื่นก็สูงถูกไหมครับ งั้นถ้าความถี่ต่ำเป็นไงครับ พลังงานของคลื่นก็ต่ำ งั้นถ้าครูก้องย้อนไปข้างบนครับ ถ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้น ถ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นความยาวคลื่นมากความถี่ต่ำพลังงานเป็นไงครับ พลังงานต่ำถูกไหมครับเพราะความถี่ต่ำนี่ ถ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นความยาวคลื่นน้อยความถี่ ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นก็สูงพลังงานก็อะไรครับ พลังงานก็สูงโอเคไหม ถ้าเขียนเป็นแผนภาพ เพื่อให้หนูเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น แบ่งเป็นสองพวกคืออะไรครับความถี่กับพลังงานอยู่พวกเดียวกันถูกไหมครับเพราะถ้าความถี่ต่ำพลังงานก็ต่ำก็ถ้าความถี่สูงพลังงานก็สูงอีกฝั่งหนึ่งคืออะไรครับแลมดา ครูก้องก็สร้างเป็น แกนขึ้นมา ถ้าฝั่งนี้สูงไอ้นี่ก็ต่ำถ้าไอ้นี่ต่ำฝั่งนี้ก็ สูงโอเคไหมครับ โอเคไหม มันสวนทางกันอาจารย์นี้คืออะไรนี้โอเค เชิญเลคเชอร์ครับ แล้วก็พักครับ งั้นถ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้เคลื่อนที่อยู่ใน อากาศ จะมีความเร็วเท่ากับเท่าไหร่ครับ C คือสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาที ฐานะมีความถี่ F มีความถี่ F และอะไรครับและแลมดาความยาวคลื่น ฐานะ ครูก้องถามถ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้มีความถี่สูงแลมดาจะยาวหรือสั้นครับ เดินไปแล้ว V เท่ากับความถี่คูณแลมดาแล้วตอนนี้ V คือค่าคงตัว C ไปแล้ว งั้นถ้าอะไรครับความถี่สูง อันนี้คงตัว งั้นความถี่สูงแลมดาก็ต้องน้อยลงเพื่อคูณกัน balance ให้คงเดิมถูกไหมครับ งั้นถ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นความถี่สูงความยาวคลื่นก็จะสั้นโอเคนะครับ ฐานะแต่ถ้าคลื่นนั้นมีความถี่ต่ำ ความถี่ลดลง แลมดาก็ต้องเพิ่มขึ้นเพื่อ balance ให้ C ให้ค่ามันคงเดิมเท่ากับ C งั้นถ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นความถี่ต่ำแลมดาก็จะ ยาวโอเคไหมครับ โอเคนะ โอเคนะเอาละ งั้นเดี๋ยวครูก้องจะเอาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาเขียนบน แกนแกนหนึ่ง แกนนี้ครูก้องให้สเกลด้านบนเป็นความถี่ ปกติเนี่ย อีกตัวหนึ่งที่จะพูดถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือเอาเอางี้แล้วกัน พลังงาน E นี่คือพลังงาน พลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะแปรผันตามความถี่ นั่นคือถ้าความถี่สูง พลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็สูง ถ้าความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่ำพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ต่ำ โอเคไหมครับ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวครูก้องจะ วาดรูปหนึ่ง แกนนี้เป็นแกนหนึ่งแกนแต่แกนหนึ่งแกนนี้มีสเกลสองฝั่ง สเกลด้านบนนั้นเป็นสเกลของความถี่กับ พลังงานเพราะมันไปทางเดียวกันถ้าความถี่สูงพลังงานก็สูงส่วนข้างล่างคือความยาวคลื่น ถ้าครูก้องเขียนสเกลความยาวคลื่นจาก สั้น ความยาวคลื่นสั้น ตอบถึงความยาวคลื่นยาว วิ่ง ข้างบนสเกลเป็นไงครับความถี่ต้องวิ่งจากไหนไปไหนครับ ความถี่สูงหรือพลังงานสูงไปพลังงานหรือความถี่ ต่ำโอเคไหมครับ ตามนะเอาละ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นเป็นคำเรียกรวม จะมีคลื่นหลายชื่อมากที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าวิธีการจำให้เริ่มจำจากตรงกลางเดี๋ยวจะเริ่มจำการเรียงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตามอะไรครับตามความถี่กับพลังงานหรือตามความยาวคลื่นก็ได้ โดยดูจากสเกลนี้ เริ่มที่สเกลตรงกลางเพื่อนเลยครับ ตรงกลางคลื่นเลยความยาวคลื่นประมาณสี่ร้อยนาโนเมตรถึงเจ็ดร้อยนาโนเมตรประมาณนั้น ช่วงนี้คือช่วงที่เราเรียกว่าช่วงคลื่นแสง ช่วงนี้เรียกว่าแสงขาวหรือแสงนั่นเอง ซึ่งในแสงมีแสงสีหลักๆไม่ใช่สีทั้งหมดนะสีหลักนะแต่สีทั้งหมดมีกันเยอะแยะมากมายมันขึ้นอยู่กับสีหลักผสมกันมากน้อยแค่ไหน ในแสงขาวหรือแสงอาทิตย์ที่เราเห็นเนี่ยแสงขาวเนี่ย จะแยกย่อยออกเป็นสีหลักสีหลักๆกี่สีครับเจ็ดสี แสงขาวมีอะไรบ้างครับบอกครูก้องหน่อยสิ แสงขาวประกอบด้วยแสงสีหลักๆเจ็ดสีสีรุ้งอะครับ มี ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แล้วแสด แล้วแดง จงเรียงลำดับจากความถี่ กับพลังงานครับ แล้วก็แลมด้าครับ ครูก้องชอบจำพลังงานกับความถี่ ม่วงนั้นจะมีความถี่สูงสุดในเจ็ดสีนี้ งั้นแดงก็จะมีความถี่หรือพลังงาน ต่ำ ม่วงมีพลังงานสูงแสดงว่าความยาวคลื่นเป็นไงครับ สั้นเป็นแสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความยาวคลื่นสั้น แสงสีแดงก็จะมีความยาวคลื่นไงครับ ยาว ตรงนี้โอเคไหม งั้นครูก้องถาม ขอบนี้ควรเป็นขยายขยายออกมานะขอบนี้ควรเป็นแสงสีม่วงหรือแสงสีแดงครับ ครูก้องดูพลังงานไปด้านซ้ายยิ่งสูงขึ้นใช่ไหมก็เป็นสี ม่วง ด้านนี้เป็นแสงสีอะไรครับแดง ขยับไปดูพลังงานไปดูคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีช่วง ที่มีช่วง ความถี่หรือพลังงานสูงกว่าแสงขาวขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นหรือไม่คือ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรครับม่วงภาษาอังกฤษคืออะไรครับไวโอเลตอันนี้ขึ้นมาเหนือม่วง เหนือม่วงก็อัลตราไวโอเลตก็คือ ยู วี โอเคไหมครับ คือช่วง ยู วี ช่วง ยู วี ต่อนะ ต่อไปมาดูทางขวาครับบริเวณนี้คือแสงสีแดง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่ต่ำกว่าหรือพลังงานต่ำกว่าแสงขาวลงมาอีกหนึ่งขั้น คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่เรียกว่าอะไรครับ แดงภาษาอังกฤษคืออะไรครับ red สั้นกว่า ต่ำกว่าคือ infrared ก็ ไอ อาร์ infrared วิธีการเรียงถ้ามีช้อยให้เรียงก็จำตรงนี้ไว้มันจะเรียง ยู วี แสงและอินฟราเรด แต่ว่าสเกลต้องด้านซ้ายความถี่สูงนะครับ แต่นะทีนี้มาดูด้าน ความถี่สูงครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูงสูงกว่า ยู วี ขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นคืออะไรครับ เจอบ่อยๆที่โรงพยาบาล อ่ารังสี X ครับ รังสี X ก็ X-ray รังสี X แล้วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่หรือพลังงานสูงกว่า X-ray ขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น รังสีอะไรครับ รังสีแกมมา รังสีแกมมา โอเคนะครับ ต่อไป ไปดูในส่วนไหนต่อครับ ดูในส่วนของความถี่กับพลังงานที่ต่ำลงไปอีกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่หรือพลังงานต่ำกว่าอินฟราเรดลงมาอีกหนึ่งขั้นคืออะไรครับ ใช้ทางการทหารบ่อยครับ นั่นคือรังสี ไม่ใช่รังสี เรียกว่าคลื่นอะไรครับ ที่ใช้ทางทหารบ่อย เรดาร์ เรดาร์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่หรือพลังงานต่ำกว่าเรดาร์ลงมาอีกหนึ่งขั้นครับ ในครัวในครัว ไมโครเวฟ ไมโครเวฟ โอเคไหมครับ ส่วนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานและความถี่ต่ำกว่าไมโครเวฟมาอีกหนึ่งขั้น ซึ่งมนุษย์ใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวันคืออะไรครับ คลื่นวิทยุ Radio Frequency คลื่นวิทยุ มือถือที่ใช้ก็สื่อสารกันด้วยคลื่นวิทยุ ลองดูครับเขาจะเขียนว่า อาร์ เอฟ